แบบนี้เนาะอาจารย์เนาะนะครับก็ใส่ดุลพินิจเนาะอาจารย์อ่าก็ ปกติเรื่องการซื้อเลขมันก็ต้องมีบนมีล่างแม่นบ่
อืม
แล้วก็ไปกลับนั่นนะครับมันจังสีครบหลักสูตร อืม เดี๋ยว
อาจารย์ให้แนวทางหวยลอตเตอรี่รัฐบาลไทย
อืม
ครับครับ
เนาะ
แม่น
อ่าให้ให้แนวทางลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
ครับ
บ่ได้ส่งเสริมให้ไปเล่นการพนัน
ครับ ครับ
หวยใต้ดิน
ครับ
อืม
ไม่ได้ส่งเสริม
ให้ไปเล่น รัฐบาลไทยเท่านั้นแล้วก็ที่สำคัญเลย
ครับ
ให้ระวังเพจปลอม
ครับ
ให้ระวังเพจปลอม
ครับ
เพราะว่าเพจปลอมนี่มีเยอะมาก
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าไปติดตามเพจปลอมเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนชักชวน
ครับ เขาเว็บ
ไปเล่นการพนันหรือเว็บหวย
ครับ
อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่ว่าหรือว่าแชทมาว่าให้เข้ากลุ่มหรือว่าปัก
ครับ
ปักหน้าโปรไฟล์ปัก ให้ให้ท่านเนี่ยเข้ากลุ่มแสดงว่าของปลอม
ครับ ครับ
ของจริงจะไม่มีการปัก เว็บให้เว็บหวย
ครับ เว็บพนันไม่มีนะครับ
ไม่มี
เอฟ ซี ครับ
เพจจริงจะไม่มีถ้าเห็นเพจปลอมถ้าเป็นรูปของอาจารย์นั่นคือเพจปลอมหมด
ครับ
จำไว้เลยนะถ้าเห็นเป็นรูปของอาจารย์นั่นคือเพจปลอมหมด
ครับ
ใครเห็นนั้นไม่ต้องไปกลัวนะไม่ใช่อาจารย์
ครับ
อ่าบอกต่อๆกันเลยว่านั่นเพจปลอมช่วยกันด้วยเพราะว่าเพจปลอมนี่มันจะ เขาเรียกว่ามันจะดูดจากโปรไฟล์ของอาจารย์ที่อาจารย์โพสอะไรมันก็จะไปโพสต์
ครับ
ที่หน้าโปรไฟล์ขึ้นหมดเลย มันจะทำให้มันสมจริงให้คนเชื่อหลงเชื่อ
อืม ครับ
ให้ระวังถ้าเจอที่ไหนนะบอกเลยถ้าเป็นรูปอาจารย์อะไรก็แล้วแต่
ครับ
ถ้าเห็นเป็นรูปอาจารย์คือนั่นแหละเพจปลอมเพราะว่าเพจจริงจะไม่มีรูปอาจารย์ขึ้น
อืม
เดี๋ยวอาจารย์จะให้
ครับ
รูปรูปโปรไฟล์เพจนี่จะไม่ใช่รูปของอาจารย์เอง
ดู เดี๋ยวจะให้ดูเนาะวันนี้
ครับ ครับครับ
ครับครับ
ให้ดูเลยเป็น
ให้ดูเลย มันจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง ของปลอมเป็นยังไงนะครับ
อ่า อันนี้ไลฟ์สดบอก
แมน
ไลฟ์สดครับอาจารย์
ไลฟ์สดเนาะ
ครับ เพราะว่าถ้าลงแล้วคงสิบ่ทัน
คนดูเท่าไหร่
อ่า อะไรนี่
เก้าร้อย
เก้าเก้าเก้า
เก้าเก้า
เก้า
อ่ะ
ห้า
เก้าห้า
เนาะเพจจริง เอาของบาทีก่อน
ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นเพจจริงของอาจารย์นะ จะไม่มีการเรียกเข้ากลุ่ม
ครับ
จะไม่มีอ่ามิจฉาชีพแต่ว่าจะมีมิจฉาชีพที่มาใต้คอมเมนต์ ใต้คอมเมนต์นี่จะบอกว่า ไปเชิญไปคนนั้นคนนี้ให้หวยแม่นนั่นก็มิจฉาชีพทุกวันนี้มีอันนี้จะเป็นเพจจริงของอาจารย์เพจจริงจะมีผู้ติดตามสี่หมื่นหก
ครับ ครับ
อ่าสี่หมื่นหกจะมีผู้ติดตามสี่หมื่น
อืม
สี่หมื่นหกพัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู นะเดี๋ยว อ่าใครที่จะให้แคปหน้าจอไว้ตอนที่อาจารย์เปิด
ครับ
มา
เตรียมแคปนะครับ
อืมโอเคอ่ะนี่เด้อเปิดมาแล้วจะเจอผู้ติดตาม สี่จุดหก หมื่นคนนี่คือเพจจริง
ครับ
เห็นไหม
นะครับจะมีชมแคปหน้าจอไว้เด้อ
ฐานพัฒน์พิมพ์สุภากุลนี่คือเพจจริงผู้ติดตาม สี่หมื่นหกพัน นี่คือเพจจริงของอาจารย์
รูปโปรไฟล์มีตะเวนขึ้น
ตะเวนคืน
โลเลย
อ่า
อ่า
อันนี้เป็นเพจจริงนะครับ
เพจจริงชื่อฐานพัฒน์พิมพ์สุภากุล
จริง อืม
อ่าคนสุรินทร์เห็นไหม
คนสุรินทร์นี่นะครับ อ่ะเห็นยัง
เห็นไหม
เดี๋ยวซูม
อ่าเห็นไหม
นี่นะครับ เห็นครับ
เห็นไหมเห็นไหม
โอเค นี่นะครับ คือเพจจริง
เพจจริงจะมีผู้ติดตาม สี่หมื่นหกพัน คน สี่หมื่นหกพัน เข้าไปเลยจะเห็นเลยเพจจริงจะถ้าเกิดว่ากดไลค์น้อยๆนั้นของปลอม
ครับ
ถ้ากดไลค์เยอะนี่ของจริงเนี่ยแคปหน้าจอกันไว้เลยเพจจริงของอาจารย์บอกต่อๆกันเลยนี่คือเพจจริงถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือปลอมทั้งหมด
ครับ ครับ
ไม่มีเพจจริงถ้านอกเหนือจากนี้ก็คือปลอม
ของปลอมนะครับคุณผู้ชม
เห็นไหม
เห็นครับผม
นอกเหนือจากนี้คือปลอม
อืม
เห็นไหม
เห็นครับผม
อ่ะกลับมาใกล้ๆ
อ่าโอเค
ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือปลอม
เห็นครับผม
ปลอมปลอมชัดเจนครับ
นะ ชัดเจนเนาะ
จ้าชัดเจนครับผม
เห็นแล้วเนาะนี่เนาะ
ครับ ครับ
อ่า
อืมเห็นแล้ว
นี่คือเพจจริงของอาจารย์
ครับ
ถ้านอกเหนือจากนั้นก็คือเพจปลอมของจริงก็ผู้ติดตาม สี่จุดหก หมื่นเนี่ยถ้าอาจารย์โพสต์อย่างเงี้ยมิจฉาชีพก็เอาไปละ
อืม
มิจฉาชีพก็สิไปโพสต์ต่อละ
อืม เอาไปลงต่อ
ก็สิเอาไปลงต่อคัดลอกต่อ
ครับ ครับ
เนี่ยแต่อาจารย์โพสต์แบบนี้มิจฉาชีพก็จะคัดลอกไปหรือแม้กระทั่งอาจารย์ไลฟ์สดเขาก็เอาไป
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นอ่าเพจจริงเนี่ยผู้ผู้กดไลค์จะเยอะเห็นไหมตัวนี้สี่พันกว่าละ
ครับ
กดไลค์ที่อาจารย์วางเมื่อกี้โค้งสุดท้ายเห็นไหม
อืม
โค้งสุดท้าย
ครับครับอาจารย์
คนกดไลค์สี่พันกว่าแล้วอืม
อืม
ของจริงต้องผู้ติดตามอ่าสี่หมื่นหกเท่านั้น
ครับ
หรืออาจจะยอดพุ่งเป็นสี่หมื่นเจ็ดต้องสี่หมื่นขึ้นไป
ครับ
ของจริงต้องสี่หมื่นขึ้นไปถ้าเห็นเพจปลอมตรงไหนให้กดเตือนบอกพี่น้องทุกคนเลยว่าห้ามหลงเชื่อเข้าไปเล่นเว็บหวยเพราะว่ามันจะหลอกให้คนไปเล่นเว็บหวยพอหวยถูกมาปุ๊บมันไม่จ่ายมันชิ่งเลยมันหนีเลย
อืม ครับ
แล้วเตือนภัยห้ามกดลิงก์มั่ว
ครับ
อย่าไปกดลิงก์มั่วเพราะว่าถ้าเรากดลิงก์มั่วปุ๊บเงินในบัญชีหรือว่าคุณจะโดนดูดเงิน
ครับ
คุณจะตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพทันที
ครับ
มิจฉาชีพจะมาในรูปแบบนี้อาจารย์เตือนไว้ก่อนเลย
อืม
ก็เดี๋ยว เม็ดเดียวเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเนาะ
ครับ อาจารย์เลขตัวนี้คนถามหลายว่าอาจารย์นั่งสมาธิหรือเลขฝันว่าสั่น
เป็นเลขนั่งสมาธิ
เลขนั่งสมาธินะครับ เอฟซี
แต่ว่าเลขที่อาจารย์ฝันว่าไปเล่นไฮโลนั้นไฮโลออกหกห้าสาม
ครับ
จำได้ไหม
ครับ
ลูกศิษย์จำได้ไหม
จำได้ไหมครับเออจำได้เนาะอ่า
จำได้ไหมที่อาจารย์ฝันว่าอาจารย์ไปเล่นไฮโล
ครับ
ครับ
แล้วเปิดออกมาไฮโลหกห้าสามจำได้ไหม
อืม ครับ
จำได้ไหม
จำได้ครับ
เลขที่อาจารย์ฝันมันไปออกธกสสามตัวตรง
โอ้
อืม
ธกสไปออกสามโต้เลยพี่น้อง
อ่า อืมธกสออกแล้วสามตัวที่อาจารย์บอกเลขฝัน
ครับ
อ่ามันออกไปแล้ว
อืม
อืม
เดี๋ยวงวดนี้เป็นเลขนั่งสมาธิ
แต่ว่าเก้าหนึ่งแปดนี่อาจารย์นั่งอยู่ตรงนี้
ได้นะครับ เก้าหนึ่งแปดอาจารย์นั่งได้นะครับคุณผู้ชม
เก้าแปดหนึ่งนั่งอยู่ตรงนี้
ได้สามโต้เลย
อ่าได้เก้าแปดหนึ่ง
ครับแต่งวดที่แล้วได้สองโต้
อ่า
คงสิจำได้นะครับงวดที่แล้วได้สองตัวก็คือเลขเก่าเจ็ดเจ็ดเก่าเออเจ็ดเก่า
อ่างวดที่แล้วโค้งสุดท้ายได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า
อ่าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
งวดที่แล้ว
งวดนี้ได้สามตัวเดี๋ยวเจาะออกมาแล้วอยู่ใส่น้อยเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาอันนั้นก่อน
แล้วก็ให้
เนาะครับ
เอ๊ะ
อ่ะ
อยู่ใส่นอก
นี่นะครับคุณผู้ชมอาจารย์ได้มาแล้วเนาะเดี๋ยวสิเฉลยให้ฟังเม็ดเดียวเดี๋ยวให้บ้าพี่เขามาก่อนเฉลยพร้อมกันโอ้เนี่ยอาจารย์ยกกระเป๋าอย่างครับ
หาอันยาอมแล้ว
ยาอมเจ็บคอ
แมนบางคนก็มาเขียนให้อาจารย์
อืม อืม
ว่าเลขมันอัน
อืม
อาจารย์ก็บ่ได้ว่าให้ไปเล่นใต้ดิน
แมน
สนับสนุนให้เล่นฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น
ครับ
อืม
อืม
เนาะ
แมนครับ
อาจารย์ก็ไม่ได้ให้ไปเล่นใต้ดินนะ
พี่น้อง ครับ
ก็สนับสนุนฉลากกินแบ่ง
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยเท่านั้น
เท่านั้น ครับ
อ่า
อ๋อ
รู้กันแค่นั้น
นี่ รู้กัน
อ่า
อาจารย์ให้มาแล้วก็คือเลขตัวนี้เด้อนั่งสมาธิได้บนเนื้อหันสดๆร้อนๆ
อ่า
พี่น้องนั่งสมาธิได้สดๆร้อนๆก็คือเลขเก้าแปดหนึ่ง
อ่า
เก้าแปดหนึ่ง
อืม
ได้ยินเราก็เพิ่นสิบ่ชัดเจนดิให้อาจารย์ไปเอาไปเลยดีกว่าซั่นน่ะเนาะ
อืม
อ๋อนี่คือตัวนี้
อ่ะ
นี่ล่ะหูพร้อมกันทั่วประเทศก็คือเลขไม่เยอะนะอาจารย์นั่งสมาธิได้เก้าแปดหนึ่งก็คือไปตัดเล่นเอาบางคนก็อาจจะตัดเป็น
โค้งสุดท้ายอาจารย์เห็นเก้าแปดหนึ่ง
โค้ง ครับ
มันออกอาจารย์เห็นมันเก้าแปดหนึ่ง
ครับ
เก้าหนึ่งแปดอาจารย์ก็เฮ็ดให้
ครับ
จัดกับวงกลมให้เน้นเฮ็ดให้นี่เก้าแปด
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
อาจารย์ก็ตัดออกมาให้แต่ที่เห็นก็คือเก้าแปดหนึ่ง
จ้ะ ครับ ครับ
เก้าหนึ่งแปดให้ซื้อเอา
อืม ให้ซื้อเอาตัวนี้ นี่อาจารย์เฮ็ดเฮ็ดให้เม็ดเม็ดเดียวก็คือเก้าแปดหนึ่ง
อืม อืม
ทั่วประเทศตอนนี้เก้าแปดหนึ่งนี่แล่นหาหยิบลอตเตอรี่กันทั่วประเทศแล้ว
ฮะ หาซื้อว่าอะไร
หาซื้อบ่ได้
ราคาอาจจะพุ่ง
ครับ
อืม
เลขเก้าแปดหนึ่งแต่ว่าก็ให้เล่นเลขท้ายไว้เด้ออาจารย์บอกแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละ
แม่น
ตัวนี้
อ่ะเบิงเป็นขวัญตา
นะครับเม็ดเดียวเบิ่งขวัญตา
ก่อนหวยออกนะนี่ไม่ใช่หลังหวยออก
ครับ
เดี๋ยวจะมีพวกที่ดราม่า
เออ
ว่าให้หลังหวยออกอีก
แมน
ถ้าเห็นหลังหวยออกนั่นบาวที่เด้อ
<chuckles>
อาจารย์
ขอไปครับเดี๋ยวผมออกไปรับโทรศัพท์เอาถามต่อไป
ถามเหรอครับ
อืมเป็น
เลขคือนั่งเห็นนั่งนิมิตเอ้า
อ่าเลขนั่งนิมิต
เพราะเพราะ
มือเศร้านั่งมือเศร้า
เพราะว่าผมมามื้อนั้นมาหาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ว่าสินั่งตั้งแต่เก้าโมง
อืม
แล้วไปออกสิบเอ็ดโมง
อืม
ครับ
เออผมก็เลยมาสิบเอ็ดโมงว่าซั่น
อ่าอาจารย์นั่งเก้าโมงพอดีผมมา
อ่า
ผมก็ถ่ายทอดสดตอนอาจารย์นั่งพอดีเลย
อ๋อ บอก
เออ
เป็นเป็นเหล็กลอยมาเลยบอกอาจารย์
สาธุเออลูกลูกเอาเด้อเด็ก
ผู้สวงเนาะ
ปู
มาแจ้งนี่เด้อลูกเอาเด้อ
อ่า
เอา
ไปหยิบใส่
อ่าหยิบใส่เลยปู
อ่า
อืม
นี่เด้อลูกเอาเด้อนี่นี่นี่
อ่า เออ
อ่าเกิด
เออเห็นหรือยัง
อ่าแล้วยิ้มแล้วแล้วยิ้มแล้ว
ภาษาเขมร
โอ้เยี่ยมแล้ว เยี่ยมแล้ว
อ่าปู่ยิ้ม
ยิ้มแล้วเออ
เยี่ยมแล้ว
แล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แสดงว่าชัดเจน
อืม
เออลูกเอานี่
เออ
อ่าเก้าแปดหนึ่งเก้าหนึ่งแปดเด้อลูกเอาลูกเอา
เออ
อืม
อืมให้มันถูกกันทั้งหมดทั้งประเทศไทยเนี่ยนะ
ทั่วโลกด้วย
ครับ
ทั่วโลกเลยเนี่ย
ครับผม
ทั่วโลกทั่วจักรวาลเนี่ย
อื
อ่า
ม
ถูกว่าดาวอังคาร
จัก สมมติได้เบิ่งให้ผมบ่บุเลขเมื่อกี้
เบิงเบิงครับหันไหอยู่ครับ
บ่ อ๋อ
อืม
นี่อาจารย์บอกว่า
ขอบคุณหลายๆครับ
มิดเดียว
เม็ดเดียว
เก้าแปดหนึ่งทั่วประเทศ
อืม
อืม
งวดนี้ให้สามโต้งวดที่แล้วให้สองโต้ครับ
อืม
อืม
งวดที่แล้วก็คือให้เจ็ดเก้า
ครับ
อืม
อ่า
เจ็ดเก้าก็เสียใจอยู่
เออ
เออมันโค้งสุดท้ายอีหลีโพด
มันโค้งสุดท้ายเจ็ดเก้าสุดท้ายไหนที่ผมคนเดียว
อ่า
<laughs> ผมมาถ่ายท่านคนเดียว
อืมบ่ได้เพราะบาทดอกผมมาแล้วก็เลยอืม
อันลอตเตอรี่ไปบอกให้เพิ่นเอากระเป๋าอาหารอาจารย์ในกระเป๋าในห้องน่ะบอกเพิ่น
อาจารย์สิแจกลอตเตอรี่บ่นี่ แจกลอตเตอรี่ลูกศิษย์บ่
โอ้ว่าแต่หยังเป็นสิบ
<chuckles>
มาสิให้เบิ่งนี่สนับสนุนอีหลีบ่นี่สลากกินแบ่งรัฐบาล
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
นี่เอานี่เกือบสามร้อยใบนี่
โอ
สามร้อยใบเออ
้อ๋อ
นี่
อืม
เก้าแปด
อืม
อาจารย์
เก้าแปดเก้าแปด
ครับ
เก้าแปด เก้าแปด
อืม
เก้าแปด
โอ
อืม
้
เก้าแปด
มีแต่เก้าแปดสามร้อยใบ
เก้าแปดอืมเก้าแปดอืมเก้าแปดเห็นไหมซื้อเท่านึงซื้อเป็นหมื่น
อืม อืม
เก้าแปด
ของจริง อาจารย์บ่ได้บอกซื่อๆเด้ เอาพร้อม
<laughs>
หยิบพร้อม
เขาว่าทำไมมึงไม่ซื้อเองวะอาจารย์แซมเขาว่าก็นี่ไงเจอมาซื้อเองเนี่ย
เออ เออ
ซื้ออยู่เนาะ
เออ
เกือบสามร้อยใบลอตเตอรี่พัดไปเอามาหมดชุดเจ็ดสิบสองล้าน
แต่พ่อเข้าไปลอตเตอรี่พัดบ่เหลือเนาะอาจารย์เนาะ
<laughs> แล้วก็ไม่ใช่แต่ซื้อแต่ในลอตเตอรี่พัด
ครับ
ข้างนอกก็ซื้อ
ครับ
อืม
อืม
ข้างนอกก็ซื้อ
อืม
ออกเก้าแปดมาเททั้งประเทศ
อืม บางคนว่าทำไมมึงไม่ซื้อเองอาจารย์แซมอาจารย์ไปเห็นเนี่ย
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าอ๋อก็ซื้อเองอยู่ครับว่าสั่น
อืม
แต่ไม่ได้บอกเจ้าว่าสั่น อืมแม่มาเนี่ย
ครับ
โอ้
นี่เอา
แม่มา
แมนครับ
ของแท้ครับพี่น้องของแท้
ของ
ฮะ
พี่น้องของแท้พี่น้อง
วันที่สิบหกมีนา
ครับ
บ่แม่นลอตเตอรี่เก่าได้นี่
ครับ
เก้าแปด
เป็นร้อยๆใบนี่
ของจริง ครับ ของจริงของแท้
ในลอตเตอรี่พัดเอกเก้า
ครับ
เก้าแปด
แปดแปดเก้าเป็นพยานให้อาจารย์ด้วย
แปดเก้า อืม
ครับ
ว่าอาจารย์ซื้อเองไหม
ครับ
นี่แหละซื้อให้ลูกศิษย์เห็นนี่
ครับของแท้
อืม
ของแท้
ของแท้บ่แม่นเราเล่น
ของแท้
ของแท้
เคยถูกสองร้อยใบก็ถูกมาแล้ว
ครับ
อืมอาจารย์นี่ถือสองร้อยร้อยใบปานคนบ่ถือเลขนางอยู่ซื้อพอเขาประกาศหวยออกว่าหวยออกล่างปุ๊บเจ้าของถือลอตเตอรี่ทั้งหมดสองร้อยใบ
โอ้
อืม
ก็อยู่บ่ได้ดีใจบ่ได้หยังหน่อยโอ้ถือเลขตัวนี้แต่ว่าเจ้าของก็คือชนะก็คือชนะ
ครับ ครับ
อืมเห็นไหม
อืม
อืมอืม
ถืออีหลี
อืมบ่แม่นธรรมดาได้นี่
ไม่ธรรมดา
ครับ
อืมอ่านี่อ่าเบิ่ง
อืมของแท้ ของแท้
อืมอ่าซื้อเองไหม
เห็นแล้วอาจารย์ชัดเจน ชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนครับ
ไม่ตบตา
ครับ
บ่เคยว่าเล่น
ครับ
ผิดก็คือผิดบ่ถือก็คือบ่ถือ
ครับ
ถ้าเลขนั้นถ้าเลขบ่ถืออาจารย์ก็คือบ่ถือคือกัน
ครับ
อาจารย์ก็บ่ถือนำลูกศิษย์นั่นน่ะอาจารย์ก็เลยว่านี่แหละแนวทาง
อืม อืม
มันมีทั้งเข้าและไม่เข้ามีทั้งหลุดและไม่หลุดแม่นบ่
ครับ
อ่าเป็นธรรมดาอาจารย์ก็อยากถือรางวัลที่หนึ่งคือกัน
อืม
ครับ
กับลูกศิษย์ก็อยากถือคือกันลูกศิษย์ก็ยังอยากได้อาจารย์ก็คืออยากได้
ครับ
อืมขอให้มันมาแค่นั้นล่ะมันให้มันมาอืมให้มันมา
ครับ เต็มกำมือเลย
เต็มกำมือ
เพราะมันอีหยัง
อืม อ๋ออันนี้อาจารย์เปิดมา
ไอ้พวกนี้เนี่ย
อันนั้นเลขเหลือตัวนั้น
อ๋อ ตัวเหลือ
เหลือเหลือ
เหลือบ่มี
เหมา
ส่งให้ก็ได้ส่งอาจารย์เบิ่ง
คนเอา
อืม
อาจารย์เบิ่ง
อืม เลขเหลือตัวนั้น
ซอย
โอ้เต็มกำมือเลยตัวนี้อาจารย์ไอ้กระเป๋าแดงออกเนี่ยอาจารย์ กระเป๋าแดงเออนั่นล่ะเอานี่เห็นบอนี่นับให้เห็นจ้าๆนี่แหละ
อืม อืม
เห็นทั่วประเทศนี่แหละ
เห็นทั่วประเทศไทย
เออ
ทั่วประเทศไทย ถ้ามื้อเช้านี้ ก็บ่ได้เว้าอิหยังหลาย
แสดงว่าไอ้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเนี่ยอาจารย์บ่ได้ซื้อเลยดิ
ครับ
ซื้อครับ
บอกเห็นแต่เก้าแปดแปดเก้า อ๋อ
โอ้นี่แปดหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปด
บ่ไปไสครับ ซื้อ
ซื้อซื้อกันไว้เบิดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวสิให้เบิ่งกันไว้เบิดครับ
กันไปเบิด ในกระดานกันไปเบิดเลย
อาจารย์ก็คือเลขที่นั่งสมาธิได้ก็คือเก้าแปดหนึ่งอาจารย์ก็มาตัดเก้าแปด
แม่น อาจารย์ก็แล่นไปซื้อลอตเตอรี่แต่เช้า
แปดหนึ่งหนึ่งแปด
อ่า
โอ้ย
นะครับ
จำไว้ฮะให้ลูกศิษย์จักคนละใบวะ
เห็นว่าของแท้แน่นอนอยู่นี่
อืม
มันบ่มัน อาจารย์ก็เลยบอกว่า อัน อาจารย์ก็บ่แม่นของแท้ปานใดดอก แต่ว่าเพราะว่า ซื้อให้ลูกศิษย์เบิ่งซื่อๆว่านี่เขาซื้อกันแบบนี้ นี่
อืม
เออ
เขาซื้อกันแบบนี้
อืม
เล่นเลขต้องเล่นมีสติ
ครับ
ถ้าบ่เล่นบ่มีสตินี่ มันสิไปลำบากผู้อื่น
ครับ
เล่นเลขต้องเล่นให้มีสติเด้อฟังอาจารย์ไว้
อืม
ต้องเล่นให้มีสติรู้จักเล่น รู้จักได้รู้จักเสีย
ครับ
ถ้าเล่นแล้วไม่มีสตินี่ไม่ต้องเล่น
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
แบบจะถึง
อ้าวนี่แต่ปล่อยเลขเขาก็อาจารย์ก็รวบรวมลอตเตอรี่มาได้ส่ำนี้
อืม
ให้ลูกศิษย์เพิ่นเบิ่ง ว่าโอ้อาจารย์กูนี่ของแท้ตัวนี่ว่า แม่นบ่
ครับ
ครับ
ตั้งแปดหนึ่งทั้งเก้าแปดเราก็สุดสู้ชีวิตคือกันเนี่ย เอาถ้าออกรางวัลที่หนึ่ง
คุณสุดาขอบคุณค่ะขอบคุณนะครับผม
อืม อ่ะนี่เบิ่งเด้อ
เอาเห็นกันทั่วประเทศแล้วล่ะ แค่นี้ นี่ ของแท้พี่น้องของแท้
ของแท้ครับพี่น้องครับของแท
อืม้
ครับ ชัดเจนครับอาจารย์ ชัดเจนครับ
มันบ่แม่นของเล่นเด้นี่
ครับ
มันของแท้เด้นี่
ครับ
ขึ้นมาอยู่ในมืออยู่พี่น้อง
แปดหนึ่งครับใบใบนี่คือแปดหนึ่ง
อ่า เห็นบ่
ครับสี่แปดหนึ่งสามแปดหนึ่ง
แปดอ่า อืม
หนึ่งแปดหนึ่ง
อืม
อ่า
อาจารย์ก็เป็นแนวทาง
ครับ
เนาะ
ครับ
เป็นแนวทาง ลูกศิษย์ลูกหาก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ทุกคนนั่นละให้เพิ่นได้ทุกผู้ทุกคน
ครับอ่ะพี่น้องทั้งหุ่นมาจะไหนเนาะ
นั่งรุ่นเลข
เนอะ
นั่งรุ่นเลข
นั่งรุ่นบ่
คาถารุ่นเลข
อ๋อ
มื้อนี้จะไม่ไปไหนนะจะเล่าเงินล้านกลับนะ
อ๋อจะนำเอาเงินล้านกลับ
อืมหัวบ่ได้กินข้าวก็สร้างหัวมัน
<laughs>
แม่นบ่อ่าหัวบ่ได้กินข้าวก็สร้างหัวมัน
อย่าลืมเอาน้ำให้งัวเด้อ
อืม
ก่อนที่ออกมานะ
<laughs>
ให้เบิ่งลอตเตอรี่เหลือเบิ่งเอามาเบิ่ง
อาจารย์
อันนี้
อืม
ลอตเตอรี่เหลือ
อ๋อเหลือเลยสื่อซอยสื่อเพิ่น
มาขายอยู่สำนักตลอด
อ๋อ
บ่มีคนเอา
อ๋อมีคนเอาก็เลยซอยสื่อลอตเตอรี่เหลือก็เลยเหมา
เท่าไหร่นี่
เออทั้งหมดพันแปดอาจารย์ตามอาจารย์บอก
ลดยัง
ลดแล้วชุดละสามร้อยหกสิบครับ
ลดแล้ว จักจักไอ้หาชุด
ครับ
นี่แหละอาจารย์ยังบอกว่าของบางสิ่งบางอย่างอันมันก็เป็นการเสี่ยงโชคไป
เนี่ย
ครับ
ตามความอันนี้เนาะแต่ละคนมันบ่คือกัน
ครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปเด้อบัดเดี๋ยวนี้เด้อ
อืม
ก็รออีกพุ่นละรุ่นเลขออกเนาะ
พี่น้อง พี่น้องก็คงสิฮู้แล้วเนาะ
อ่า
เดี๋ยว
อ่ะอาจารย์
พี่น้องก็
สุดท้ายแล้ว
พี่น้องก็โทรแล้วสุดท้าย
ครับ ครับ
งวดรัฐบาลไทยงวดนี้
ครับอาจารย์
ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์รวยๆ
อืม
เม็ดเดียวเก้าหนึ่งแปด เก้าแปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่ง เก้าแปดแปดเก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าโค้งสุดท้ายอาจารย์ปล่อยแล้ววันนี้ที่นี่ที่เดียว
ครับ
อ่าให้ไปซื้อเอารีบไปซื้อเอาใครทันก็รีบไปจัดเอา
อืม
ตอนนี้เลยอืมแล้วก็เจอกันหลังหวยออก
เจอกันหลังหวยออกนะครับ
ครับ
อืม
ครับผม
อย่าลืมเลขนั่งสมาธิของอาจารย์เก้าแปดหนึ่ง
อ่า
อ่ะแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
เก้าแปดแปดเก้า
อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับฟันธงฟันธง
โอเค ครับผมขอบคุณอาจารย์แซมหลายๆครับผม
อ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวขอยุตินะครับยุติการไลฟ์สด
ครับ ครับ อ่ะอ่ะ
แต่เพียงเท่านี้เนาะ
ครับ
อ่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ยังมาท่านสวัสดีเลยผมเบาที่
นะอ้าวผมสวัสดีไปแล้วได้นี่
อืม อ่าไม่ไม่เป็นไร
<laughs>
นี่เรื่องที่บอกกับ เอฟ ซี อยู่
โอ้มีเรื่องสอบกับ เอฟ ซี อีกเอาผม
อืมของใจเอฟ ซี ของใจ